วันนี้พวกเราจะมาเล่น DIY Solar Energy Concept House นั่นเองนะครับถ้าพวกเรามาแกะกันเลยนะ
กำแพงเมืองจี
ใส่
อันนั้นคืออะไรอะครับ
มันคือปล่องไฟ
อ่าแล้วภูมิบอกว่าบ้านหมา
สวัสดีครับคุณภูมิครับ
สวัสดีครับผู้พี่ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการเด็กเล่นของ
เล่น
วันนี้พวกเราจะมาเล่น DIY Solar Energy Concept House นั่นเองนะครับถ้าพวกเรามาแกะกันเลยนะลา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 ทำไมมี
โอ้ มันคืออะไรบ้างเนี่ย
นี่
อ่ะเอามาวางให้หมดเลย
ดูเหมือน นี่ดูเหมือนจะเป็นหลังคา
อ่า มีคู่มือด้วยไหม
มีคู่มือไหมเนี่ยอ๋อมีโอ้ รอดตาย ถ้างั้นตอนนี้เรากำลังจะแกะอุปกรณ์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น
แผ่น
ที่ตั้งนะครับ เป็นแผ่นตั้ง
อ่า
นี่สีเขียวๆแบบนี้มีโซล่าเซลล์อยู่ตรงนี้น่าจะเป็น
หลังคา
หลังคาบ้านนะครับ โอ้ซึก มันมีให้ด้วยค่ะไขควงโอเค มีบ้านหมา
บ้านหมาโอเค อันนี้น่าจะเป็นอะไร
อันนี้ก็คือกำแพงนะคะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นที่ใส่กระจกตรงนี้อยู่นะคะ
พวกเราไม่ใช้ฐาน
2A ครับ AA ครับถ่าน AA โอเคครับถ้างั้นพวกเราไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับ พวกเราก็จะเริ่มจากอันนี้ก็คือกำแพงครับ
อ่ามาต่อกัน
กำแพงเมือง
แล้วมันก็เขียนว่า ใส่กระจกสองแผ่นใส่แบบ มันใส่แบบไหน ได้แล้ว
อ่าได้แล้วโอเค
อ่า
เดี๋ยวดูให้แป๊บ
กำแพงเมืองจี
กำแพงบ้าน
กำแพงเมืองจี
ขอดูหน่อย
นี่ครับเปิดประตูได้แล้ว
อืมเอาหน้าต่างไม่ได้ใส่หน้าต่างด้วย
เปิดแล้วก็ปิดโอเคครับ ต่อไปพวกเราจะต้องเสร็จหน้าต่างกันอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อยกำแพงอีกด้านหนึ่ง
อ่า
อันสุดท้ายครับ ที่ต้องใส่อีกนะครับ อันสุดท้ายจริงๆแล้วครับ เย้กำแพงเสร็จแล้วครับ ทีนี้พวกเราก็แค่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ
อันนั้นคืออะไรอะครับ
มันคือปล่องไฟ
อ่าแล้วภูมิบอกว่าบ้านหมา
ไม่ใช่บ้านหมาคืออันนี้
เอาเหรอแต่พี่จำได้ว่าภูมิบอกอันนี้ว่ามันบ้านหมานะ
มีบ้านหมา
บ้านหมา
ตอนนี้เราก็กำลังจะใส่กำแพงอีก
ต่อกำแพงกับหลังคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไขตรงนี้นะครับ ไขยากมากเลยนะครับ
พูดเลย
ถ้าจะไขคิดว่าน่าจะผู้ใหญ่ช่วยดีกว่านะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่อยู่ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปไขน็อตกันก่อนนะครับ ถ้างั้นเจอกันตอนที่ฉายเสร็จนะครับ ตอนนี้พวกเราไขน็อตกันเสร็จแล้วนะครับ ถ้างั้นพวกเรามาวางกันเลย ตอนจะประกอบบ้านพวกเราต้องต่อไฟก่อนนะครับ สายไฟมันจะอยู่ข้างบนกับข้างล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราก็ประกอบบ้านเป็นฐานแล้วนะครับ ถ้างั้นพวกเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับอ๋อ นี่ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาให้ใส่
ใส่ตรงไหนครับ
ใส่ข้างหน้าบ้านเลยครับ แบบนี้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เป็นไอที่ส่งเสียงอ่ะ
เออเหมือนคล้ายๆโทรโข่งใช่ไหม
ใช่ โอเคครับ ถ้างั้นก็ใส่ใบพัดครับ
อ่า
ใส่เข้าไป
ไฟผัดกลมๆก็บาดนิ้วแมว
โอเค
อ่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตอนที่พวกเราใส่บ้านใช่ไหมครับ จริงๆแล้วพวกเราต้องใส่ข้างล่างน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ มันมีเยอะมากเลยนะ มี4ตัวครับ ต้องใช้อันใหญ่นะครับ ไซส์ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คืออันเล็กนะครับ อันใหญ่ ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราจะไขข้างล่างกันก่อนนะครับ หลังจากที่พวกเราใส่น็อตตรงฐานนะครับ พวกเราก็ใส่ฐานไปด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นป้ายปากนะครับ ก็ใส่บ้านหมานะครับ ต้องหันเป็นด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะครับ
ตกลงอันนี้คือบ้านหมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ เสร็จ ต่อไปพวกเราจะมาใส่รั้วกันนะครับ
ภูกิจช่วยเฮียใส่หน่อย
ไม่ต้องครับ พวกเราใส่ฐานไปแล้วนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ทุกคนจะคิดว่ามันเป็นจานอาหารสัตว์นะครับ แต่มันไม่ใช่ แต่พวกเราใส่ฐานไปแล้วพวกเราเลยทำแบบนี้ได้นะครับ
มันเปิดได้กี่ปุ่มครับ
มันเปิดได้2ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ก็คือเปิดพัดลมนะครับ มันเป็นพัดลมจริงๆนะครับ เปิดแอร์ได้เลยเนี่ย อย่าจับ อย่าจับ โอเค
ในปุ่มคือเปิดเสียงเหรอ
แล้วอีกปุ่มหนึ่งคือเปิดเสียงนะครับ
อ่ะไหนลองเปิดพร้อมกันทั้งหมดสิ เอาหันบ้านให้คนดูหน่อย
นี่ครับ เปิดทั้งคู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
เปลี่ยนโลโก้บ้านได้นะคะ เป็นบ้านต้น เป็นต้นไม้นี่นะครับ ก็ประมาณแบบนี้เลยครับ
อ่า
ภูกิจชอบแบบไหนต้นไม้หรือว่าชอบแบบนี้โซลาร์เซลล์หรือต้นไม้
โซล่าเซลล์
โอเค ถ้างั้นพวกเราจะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์
แชร์
กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you later alligator.
ภูกิจช่วยเฮียใส่หน่อย
ไม่ต้องครับ แบบนี้ครับ ใส่แบบนี้ ใส่เข้าไปเหมือนบ้านเลยครับ
ไปไหนอะ
ไปไหนแล้วเป็นอะไร
อ๋อเหม็นยาดมท่าทำท่าจะอ้วก